หากเหนื่อยนักขอจงหยุดพักเสียก่อนอย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าทีหยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดีพักเสียทีเดียวเทอยไป อย่าไปคิดเรื่องเดิมให้มันัวใจซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นความ่ายแฉเ,เก็บพิรึบลงข้างในหัวใจที่อ่อนแอหรือเพียงแค่รอยยิ้มของนักสู